ค่ะ แล้วก็จะมาเรียนรู้กันต่อค่ะในเรื่องของ 10 กลวิธีนะคะ สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียอย่างได้ผลนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เห็นภาพรวมตัวอย่างอันที่ดีแล้วก็อันที่ไม่ดีไปแล้วนะคะ แล้วก็หลายคนก็จะเริ่มรู้แล้วว่าโอเค มันต้องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ อารมณ์ หรือว่าการกระตุ้นให้เกิดความเป็นพวกพ้องเดียวกันหรือความสงสัยต่างๆนะคะ แต่ก็อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด มุกก็จะเอาเหมือนสูตรสำเร็จเนี่ยมาขยี้ให้เห็นเป็นรายข้อเลยว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากข้อไหนบ้าง โดยมุกเนี่ยสรุปให้ถึง 10 หัวข้อนะคะ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอย่างแรกตอนแรกถ้าจำได้นะมุกจะพูดถึงเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะ ซึ่งอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยโอ้โห เท่าที่เห็นในภาพนะ มีมากมายเลยใช่ไหมคะ โกรธ รำคาญ กลัวนะ เสียใจนะคะ สนุก สดชื่น สมหวัง เยอะแยะไปหมด ใช้อารมณ์อะไรดี อย่างแรกนะ เวลาทำอะไรทางออนไลน์ อย่าเอาอารมณ์ทางลบมาเล่นนะคะ ก็ในภาพเนี่ยมุกได้ขีดค่าออกให้แล้วนะคะ เหลือแต่อารมณ์ทางบวกนะคะ เช่นอารมณ์เขาเรียกว่าเฝ้าระวัง คาดการณ์นะคะ สนใจนะคะ ปิติ เบิกบาน สันติสุขนะคะ เขาเรียกว่าอะไร หวั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามีความสุข สนุกสนาน ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาใช้ได้นะคะ ตัวอย่างคอนเทนต์ที่ทำให้เกิดความสันติสุขหรือความเบิกบานนะคะ ก็อยากจากในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นคลิปอันนึงน่าจะที่สวิตเซอร์แลนด์มั้งนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนมีรถไฟเคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ คือเห็นแล้วโอ้โห อยากไปอยู่ตรงนั้นจังดูดีมีความสุขนะคะ เบื้องหลังจิตวิทยาที่ทำให้เกิดการแชร์ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อเวลาคนเราเหมือนเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างมากๆ เช่นมีความสุขมากๆนะคะ ก็จะอยากแชร์ต่อนะคะ หรือว่าอยากที่จะแสดงความอยากแหละว่าฉันอยากได้อย่างนี้ ฉันอยากมีอย่างนี้ก็ได้นะคะ จำได้ไหมว่าที่มุกบอกว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นรุ่น Gen X หรือว่า Baby Boomer ทำไมเขาถึงชอบส่งสวัสดีวันจันทร์ในไลน์ แล้วก็เป็นรูปดอกไม้ ทุ่งดอกไม้เลยนะคะ คือความสุขของเขาเนี่ยอาจจะเป็นธรรมชาติ หรือว่าอะไรที่มันเหมือนได้เขาเรียกว่าได้รีชาร์จนะ ได้เพิ่มพลังด้วยความสวยงามของธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์ที่ไปขายวัยรุ่นนะคะ ด้วยทุ่งดอกไม้เยอะๆ แล้วก็มีฟอนต์สวัสดีวันจันทร์ก็อาจจะขายไม่ได้ เพราะว่าความสุขแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะถ้าอย่างเป็นวัยรุ่นก็อาจจะเป็นทุ่งดอกไม้เหมือนกัน แต่ว่าดอกไม้นั้นน่ะต้องแบบมีความเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยแบบฮิปสเตอร์อย่างเงี้ย ดอกไม้แห้ง ดอกหญ้าอะไรก็ว่ากันไปนะ feel เหมือนไม่ได้อยู่ไทยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นความสุขของคนอีกรุ่นหนึ่ง เรียกได้ว่าเมื่อเราสามารถกระตุ้นให้คนที่ดูรูปภาพหรือเนื้อหาของเราเนี่ยเกิดความสุข เกิดความรู้สึกว่าดีจัง อยากได้จังเนี่ยก็ทำให้เกิดการแชร์ได้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คืออารมณ์เหมือนแบบดึงดูดความสนใจค่ะ หรือว่าบางทีอาจจะทำให้เกิดความหวั่นใจไปในตัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนะแล้วก็เปิดเสียงดังๆแล้วจะได้ยินเสียงคนเนี่ยกระทืบเท้าลงไปบนแผงตะปูที่แหลมคมนะคะ เราดูแล้วเราก็เสียวไส้ตามเลยนะ หวั่นใจเลยว่าเท้าเขาจะทะลุไหมลุ้นตามนะคะ แต่มันก็ดูจนจบ นี่ก็เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมคลิปอย่างจากกล้องวงจรปิดหรือ feel แบบกล้องวงจรปิดพุ่งลงมา มันทำให้คนอยากดูทั้งๆที่จริงๆภาพมันก็นิ่งๆไม่มีอะไร <laughs> แต่ว่าคนมันหวั่นใจรู้สึกเดี๋ยวจะมีอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้สามารถดูคลิปนั้นๆจนจบได้ อย่างตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านขายรองเท้าในอุตสาหกรรม ซึ่งจริงๆคนใช้งานก็คือพวกวิศวกรหรือว่าคนที่ทำงานในโรงงาน แต่เขาเอามาเขาเรียกว่าเล่าเรื่องใหม่ให้มันน่าสนใจ แทนที่จะเป็นแบบการใช้งานในโรงงานน่าเบื่อน่าเบื่อเครื่องจักรอะไรที่ไม่ เขาไม่เรียกว่าอะไรไม่มีความสัมพันธ์กับคนทั่วไปเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องที่มันคนทั่วไปน่าจะเคยเจอกันมาบ้างก็คือแผงตะปูอย่างเงี้ยแล้วก็เพียงแค่กระโดดอย่างรุนแรงลงไปบนแผงตะปูอย่างเงี้ยคนก็แบบโหอินตามนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการใช้การเล่าเรื่องนะคะใช้ภาพที่เห็นแล้วเนี่ยเกินความคาดหมายคนบ้าที่ไหนจะแบบเอาตะปูหรือเอารถ10ล้อมาเหยียบเท้าตัวเองใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราเน้นย้ำอารมณ์ให้ถึงขีดสุดเลย ขีดสุดคืออะไรก็คือไม่ใช่แค่แบบค้อนธรรมดานะ แต่เป็น10ล้อรถบรรทุกอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ตะปูอันเดียวนะ แต่เป็นตะปูเป็นแผงอย่างเงี้ย แล้วก็มีการทำซ้ำซ้ำซ้ำขึ้นเรื่อยๆ เช่นรถ10ล้อที่ไถไปไถมาลงบนนิ้วเท้าของเขา ตะปูที่ตอกแล้วตอกอีกตอกยังไงก็ไม่ทะลุเนี่ยมีความซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยไม่ต้องเป็นวิดีโอเสมอไปนะแต่ว่าจะใช้สื่ออะไรก็ได้เป็นภาพนิ่งเป็นอะไรก็ได้นะคะเมื่อคนเราเกิดความประหลาดใจเนี่ยก็เกิดการดูจนจบแล้วก็อยากที่จะแชร์ต่อให้แบบคนอื่นได้มามีประสบการณ์หวั่นใจไปกับเรานะคะ อีกอันนึงนะคะก็อาจจะไม่ต้อง extreme หรือ hardcore เหมือนตัวอย่างตะกี้ก็ได้ ก็จะเป็นเคสของร้านขายเกี๊ยวเนี่ยแหละ ใช้ความดึงดูดความสนใจเหมือนกัน เขาก็ใช้เป็นภาพนิ่งธรรมดานะ เขียนว่าเกี๊ยวปลาที่ไม่ใช่ไส้ปลา มันเป็นยังไงเห็นว่ามันอ่านต่อแล้วแบบมันอยากรู้ คนก็จะอ่านแคปชั่นจนจบว่าเอ๊ะสรุปมันยังไง แล้วภาพสุดท้ายมันเป็นยังไงนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรียกให้เกิดความสงสัยนะคะ แล้วก็เมื่อกดไปแล้วเนี่ยมันจะเจอเรื่องเหนือความคาดหมายรออยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอเลย เป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ อีกอันนึงนะคะ คนเราก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ มีความเบิกบานได้เวลาเห็นอะไรน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย พวกหมาแมวเนี่ยสังเกตไหมคะว่า engagement เนี่ยจะสูงมากนะคะ ก็การใช้รูปหมาแมวหรือว่าเด็กจากสถิติของ Facebook เองเลยนะ กับบน YouTube คลิปพวกเนี้ยคนจะไลค์แชร์คอมเมนต์เยอะมากกว่าโพสต์ปกตินะคะ นั่นเป็นเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยจะมีความเอ็นดูสิ่งที่ดูแบบไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะ แล้วก็น่าทนุถนอมนะคะ ซึ่งเราสามารถหยิบจับทุกอย่างมาใช้ได้หมดที่เห็นแล้วความรู้สึกน่าเอ็นดูอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นเขาจะเก่ง เพิ่งอ่านข่าวเจอมาอันนึงเนาะ เกษตรกรเขาเอาพวกมะเขือเทศกับพวกผลิตผลทางการเกษตรอะค่ะ ที่มันแบบดูช้ำๆบวมๆอะ มาเขาเรียกว่าอะไร มาแต่งแต้มมาใส่หน้าการ์ตูนน่ารักน่ารักเข้าไปแล้วก็วางขาย แล้วก็แบบช่วยซื้อพวกเราไปหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วแบบโอ้น่ารักจังเลยอย่างเงี้ย ก็ทำให้สินค้าขายได้นะคะ เพราะว่าคนเรามันเห็นแล้วแบบโอ้ยน่าทนุถนอม รู้สึกน่ารักเบิกบานเนี่ยก็ทำให้เกิดการแชร์และเกิดการซื้อได้นะคะ อันต่อไปค่ะ นอกเหนือจากการใช้อารมณ์ของมนุษย์เยอะๆแล้วนะคะ การเล่าเรื่องด้วยตัวเลขอันนี้ก็คือสูตรหนึ่งที่ใช้กันทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่คนขายของออนไลน์ไปจนถึงสำนักข่าวขนาดใหญ่นะคะ หลักการใช้เนี่ยไม่ยุ่งยากเลย เอาทุกอย่างมาใส่ตัวเลข เขาบอกว่าเมื่อคุณต้องการที่จะนำเสนอข้อมูลจำนวนมากนะคะ พยายามเอาตัวเลขใส่เข้าไปนะคะ จะช่วยดึงดูดความสนใจของชาวโซเชียลได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกสมัยนี้ข่าวอะไรเต็มไปหมด เนื้อหาเต็มไปหมด อยู่ดีๆ พอมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาตัวหนึ่งมันเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็คนเราเนี่ยชอบที่จะมีคนอื่นมาสรุปอะไรให้เราเข้าใจแบบง่ายๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากพลาดประเด็นสำคัญอะอยู่ดีมีคนมาสรุปทุกอย่างให้หมด เฮ้ยชอบแชร์เก็บไว้เซฟนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการเล่าเรื่องด้วยตัวเลขมักจะเหมาะกับการทำเป็นภาพอินโฟกราฟิกที่เป็นภาพนิ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็จริงๆ ส่วนใหญ่เขาใช้เป็นเหมือนสไลด์โชว์เอาอย่างเงี้ย ภาพนั้นเล่าเรื่องข้างล่าง ภาพนี้มีเลขข้างล่างนะคะ เป็นต้น ก็ดูในตัวอย่างได้ค่ะ จากอันนี้เป็นเพจของลงทุนแมนนั่นเอง หัวข้อต่อไปค่ะ คือการตั้งหัวข้อในเชิงลักษณะรายการหรือว่าเป็น list นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นกันบ่อยนะคะ แตกต่างจากเล่าเรื่องเชิงตัวเลขนะ เชิงตัวเลขเหมือนเอาข้อมูลเยอะๆอะมาสรุปเป็นตัวเลขกลุ่ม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 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่าเป็น list เนี่ย ถ้าพูดอาจจะเข้าใจยาก ดูตัวอย่างเลยละกัน อันนี้นะคะเป็นเพจ Money Coach นะ เป็นโค้ชเกี่ยวกับวินัยทางการเงินเนาะ เขาจะตั้งโพสต์ขึ้นมาว่า 12 ข้อที่เถ้าแก่ควรรู้12 ข้อที่เจ้าของธุรกิจควรรู้อย่างเงี้ย คือมันคล้ายๆกับการเล่าเรื่องด้วยตัวเลขค่ะ แต่ว่าการใช้เทคนิคแบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการรวบรวมวิธี หรือว่ารวม how to เนี่ยในการทำสิ่งต่างๆ ให้มาอยู่ในโพสต์เดียวนะคะ ผู้อ่านก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยคอนเทนต์แบบเนี้ย มันต้องมีสักอย่างที่เป็นประโยชน์กับเขาแน่ๆ มันต้องรู้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับเพจหรือว่าคอนเทนต์เชิงให้ความรู้นะ หรือว่าสามารถใช้จริงๆไม่ต้องทำเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ จะเป็นบทความนะคะ จะเป็นวิดีโอเนี่ยก็ย่อมทำได้ อันนี้มุกใช้บ่อยมากเวลาคิดอะไรไม่ออก สมมติเรื่องการตลาดอย่างเงี้ย ให้มุกคิดแบบเร็วๆเลยนะ แล้วมุกเชื่อว่า engagement หัวข้อนี้ดีมาก ก็คือ 3 เทรนด์การตลาดออนไลน์ที่ล้าหลังแล้วในปี 2021 เห็นว่าคือฟังแค่นี้ก็คนก็อยากรู้เลยว่าอะไรต่อนะคะ เพียงแค่เอาตัวเลขแล้วก็ตามด้วยหัวข้อเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่เราขายเป็นแฟชั่นอาจจะไม่เหมาะกับให้ความรู้อะไรจริงๆใช้ได้หมด อย่างอันนี้นะคะ เขาบอกว่าอะไร 5 วิธีเลือกเสื้อผ้าอำพรางหุ่น <laughs> โอ้โห เป็นไง คือฟังแล้วอยากกดดูเลยใช่ไหม อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างก็คือเป็นบทความนะคะ จะเห็นได้ว่า คอนเทนต์บนโลกออนไลน์เนี่ยมีได้ในหลายลักษณะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งเสมอไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เอาไปลองปรับใช้กันดูนะ ไม่ว่าคุณขายอะไรบริการอะไรอยู่ ลองนะ สนุกดี แล้วก็เกิด engagement หรือปฏิสัมพันธ์ทางออนไลน์ได้จริงค่ะ หัวข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือการเล่าเรื่องเชิงเปรียบเทียบนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเรียกว่าอะไรพรรณนาโวหารหรือเปล่า ไม่ใช่ เปรียบเทียบในที่นี้ก็คือเหมือน before กับ after นั่นแหละ จากตัวอย่างเนี่ยก็เป็นวิดีโอเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาเอากล้อง2อันมาตั้งไว้พร้อมกัน แล้วกดถ่ายไว้พร้อมกันเลย โดยที่ภาพฝั่งแรกเนี่ย ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็นกล้องที่ถ่ายโดย iPhone SE อีกอันนึงถ่ายโดย iPhone อะไร X หรือ 10 นะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าไงไม่รู้ แต่เป็นว่ามันก็ทำให้เห็นถึงการเปรียบเทียบฝั่งซ้ายกับขวาเลย ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรกันแน่นะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงกับการทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ เวลาเรายิงโฆษณาโดยเฉพาะในกลุ่มเกี่ยวกับความงามนะคะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองรูปร่างหน้าตาหรือผิวพรรณเนี่ยมักจะโดนแบนโดย Facebook ได้ง่าย แต่ว่าถ้าท่านเนี่ยขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มนี้เนี่ยทำไปเถอะรับรองว่าเอาอะไรที่ต่างกันมากๆมาวางไว้คู่กันน่ะย่อมดึงดูดความสนใจคนได้ดีแน่นอน หัวข้อที่ 5 ค่ะ การเล่าเรื่องด้วยข้อมูลวงในเนี่ยจริงๆภาษามันคล้ายๆกับหนังสือซุบซิบดาราสมัยก่อนเลยนะคะ อย่างตัวอย่างก็คือเด็กในค่ายเตรียมตัวทยอยออก เอ๊ะค่ายอะไรหรอ ทำไมต้องอยากรู้ แต่แบบธรรมชาติมนุษย์คืออยากรู้นะคะ ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นซุบซิบดาราหรือคนดังเสมอไป แต่ว่าเป็นข้อมูลอะไรก็ได้ที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย เช่นเราเป็นร้านขาย accessory มือถือก็จะแบบว่า ลือหลุด iPhone รุ่นใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ คิดว่าจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย หึงเสี่ยวมี่จะออกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีความซุบซิบนิดนึง มีความวงในนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับมีเดียทุกประเภทเช่นกันนะคะ ทำไมมนุษย์เราถึงชอบเรื่องซุบซิบหรือว่าเรื่องดราม่า เพราะว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยชอบจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนรู้ ตัวเองเป็นคนวงใน ตัวเองมีข้อมูลเยอะ รู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้ รู้อะไรที่คนอื่นไม่มีอย่างเงี้ย ดังนั้นหัวข้อประเภทเนี้ยจึงดึงดูดความสนใจได้ดีมากๆค่ะ อันที่ 6 นะคะ อันนี้สนุกมากคือการเปลี่ยน call to action นะคะ call to action คืออะไร ก็คือปุ่มหรือข้อความสั้นๆที่บอกให้ทำตัวนี้เนี่ยนักการตลาดระดับโปรหลายคนเขาใช้กันนะคะ CTA นะเรียกสั้นๆนะคะเขาบอกว่าคือชุดข้อความที่บอกให้ทำพฤติกรรมอันใดอันหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเหมือนกระตุ้นเวลาอ่านจบแล้วดูจบแล้วต้องทำอะไรต่อนะคะ เช่นปุ่ม subscribe ใน YouTube นะคะ หรือว่าปุ่มกดติดตามใน Facebook อันนี้ก็เรียกว่า call to action ทางนั้นนะคะ คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเวลาเราไม่ใส่ call to action ไว้มนุษย์ดูคอนเทนต์อะไรไปเขาก็ปิดไปเลยไปทำอย่างอื่น ดังนั้นการเพิ่ม call to action เข้าไปเนี่ยช่วยเพิ่มยอดขายหรือว่าช่วยเพิ่มยอดการติดต่อหรือยอดใดๆก็ตามได้จริงนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของปุ่มต่างๆ บนเว็บไซต์ไปจนถึงข้อความสุดท้ายหลังอ่านโพสต์ก็ได้ เช่น อ่านจบแล้วใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันได้นะอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่า call to action เหมือนกัน เขาบอกว่าบางคนนะคะก็คือเชี่ยวชาญและติด call to action ไว้ตามที่ต่างๆ และบนเว็บหลังข้อความในคลิปอะไรก็ตาม แต่ปรับอีกนิดนะคะ ข้อความเดิมๆที่คุณเคยใช้เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้มันเกิดการคลิกได้ดีขึ้น เขาบอกว่าเช่นแทนที่จะเป็นคำว่า add friend หรือว่าเพิ่มเพื่อนเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนเป็นคำว่ากดรับส่วนลดอย่างเงี้ยเพราะว่าธรรมชาติมนุษย์จริงๆไม่ค่อยชอบกันอยู่ดีมาบังคับและผูกมัด แต่เราพยายามใช้ประโยคที่เขาคนอ่านจะต้องรู้สึกว่า ฉันจะต้องได้รับอะไรฟรีๆหรือว่าคุ้มค่ากับการกระทำนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการ add เพื่อนชื่อก็บอกเราไม่ได้รู้จักเธอทำไมเราต้องอยากเป็นเพื่อนกับเธออ่ะใช่ปะแต่ถ้าเรามีการเปลี่ยน จาก add friend หรือเพิ่มเพื่อนเป็นคำว่ารับส่วนลดสิกดตรงนี้ ซึ่งจริงๆมันคือ action เดียวกัน แต่รับรองว่าเกิดยอดคลิก หรือว่ายอดอะไรบางอย่างทางออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะสำหรับหัวข้อที่ 7 ก็คือการแจกของฟรีค่ะแหมไม่ต้องบอกนะคะว่าของฟรีเนี่ยใครๆก็ชอบนะคะ ซึ่งของฟรีจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของนะคะ แต่เป็นอะไรก็ได้จะเป็นความรู้หรือเป็นอะไรก็ตามที่คนอ่านรู้สึกว่าเขาได้รับอะไรบางอย่างมาโดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คือธรรมชาติมนุษย์เนี่ยชอบได้รับถูกได้รับอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคอนเทนต์ที่ให้อะไรบางอย่างกับผู้รับสารไปแบบฟรีๆสามารถดึงดูดความสนใจได้จากตัวอย่างนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเพจเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ากลุ่มเกษตรกรละกัน คอนเทนต์แจกฟรีของเขาเนี่ยก็คือแจกปฏิทินปลูกผักสวนครัวเอง ผักสดตลอดปีเนี่ยมีกินแน่นอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นของฟรีนะคะ และอย่างที่บอกคือไม่จำเป็นจะต้องแบบขายเสื้อผ้านะหรือว่ามาไลฟ์สดแจกทองนะไม่เกี่ยว คือคุณสามารถขายอะไรก็ได้ สามารถนำ trick ของการแจกของฟรีเนี่ยไปดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะได้รับอะไรบางอย่างฟรีๆอ่ะมุกแนะนำว่าอาจจะแลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยโดยการที่เพิ่มเพื่อนกันกดติดตามนะคะ หรือว่าลองทักเข้ามาแจ้งรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวคุณอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเพื่อให้สิ่งที่เราลงทุนรวบรวมมาเนี่ยไม่สูญเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามกักๆไว้เพราะอะไร เราจะต้องเน้นความสม่ำเสมอ คือค่อยๆโพสต์ค่อยๆแจกไป 1 เพื่อให้เราเนี่ยเกิดภาพลักษณ์ว่าเราเป็นตัวจริงในวงการนั้นๆ 2 นะคะทำให้คนไม่ลืมเราค่ะ เวลาเรามีอะไรสักอย่างเนี่ยปล่อยออกไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ คนก็จะเกิดเป็นนิสัยว่าต้องกลับมากดดูที่นี่ติดตามเพจนี้เพื่อนำเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้จากเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าลองนำไปปรับใช้ดูไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะ หัวข้อที่ 8 ค่ะ กระตุ้นให้คนแสดงความคิดเห็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ก็คือเว็บออนไลน์ที่เป็นสังคมออนไลน์อันดับหนึ่งของไทยก็คือพันทิปนั่นเองนะคะ คือธรรมชาติมนุษย์เนี่ยอยากที่จะมีตัวตน แสดงจุดยืนนะคะ ถามเห็น แสดงความคิดของตัวเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยให้คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียของคุณสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ เพราะว่าอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ถูกออกแบบมานะคะ ว่าโพสต์ไหนก็ตามที่ยิ่งมีคนมาคอมเมนต์มากเท่าไหร่ โพสต์นั้นก็จะยิ่งถูกมองเห็นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าถึงคุณไม่ใช่พันทิป .com นะ คุณจะขายอะไรก็ได้ คุณสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้โดยการออกแบบหัวข้อค่ะ ให้ดูน่าจะเกี่ยวข้องกันกับกลุ่มเป้าหมายของเรา เป็นลักษณะของการชวนคุย เป็นหัวข้อในการเปิดสนทนา เช่น คิดยังไงกับเคยเจอสิ่งนี้ไหม แบบนี้ดีแล้วหรือเปล่า อย่างนี้ถูกต้องไหม ชอบอันนี้หรืออันนี้มากกว่ากัน อย่างเงี้ยง่ายมากนะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการร่วมสนุกค่ะออกความเห็นแล้วได้รางวัลนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าใช้ได้กับ format media ทุกประเภท รูปภาพ วิดีโอ บทความ กระทู้ได้หมดนะคะ ตัวนี้ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ กับหัวข้อที่ 9 นะคะ เล่นกับกระแสสังคมอย่างสร้างสรรค์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าสมัยนี้เนี่ย real time marketing หรือว่าการเล่นกับกระแสสังคมเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่ แล้วแถมผู้ฟังหรือผู้ชมก็จะยิ่งชอบซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าในสิ่งนี้เนี่ยคุณค่าที่กลุ่มเป้าหมายเราต้องการมองหาจากแบรนด์เนี่ยก็คือการแสดงจุดยืนบางอย่างทางสังคมนะคะ หรือลักษณะนิสัยบางอย่างที่นอกเหนือจากแบรนด์ขึ้นไปนะคะ ซึ่งการเล่นกับกระแสสังคมอย่างสร้างสรรค์เนี่ยช่วยให้แบรนด์สามารถแสดงตัวตนในส่วนนี้ออกมาได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้คลาสสิกมากๆ ก็คือวันที่ 1 กับ 16 ของทุกเดือนนะคะ ก็คือเป็นวันหวยออกใช่ไหมคะ ก็จะมีอย่างแบรนด์อันนี้ก็คือหมูกระทะอย่างเงี้ยก็มาต้นเดือนบางครั้งก็ต้องการแค่นี้ เตาย่างดีๆกับหมู3ชั้น <laughs> อย่างเงี้ยก็คือเป็นกระแสสังคมชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งทำให้เหมือนกับ เพื่อนหรือคนใกล้ตัวเนี่ยโพสต์บนโซเชียลแล้วเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าตัวเนี่ยที่เห็นก็จะรู้สึกมีความผูกพันถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ตามแต่เรารู้สึกว่าเรากำลังเผชิญเรื่องเดียวกันอยู่นะคะ ตรงนี้ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์หรือ engagement ได้อย่างง่ายดาย โดยเหมือนเดิมค่ะ ออกแบบหัวข้อให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเราเนาะ อย่างเช่นว่าเพจของมุกขายทองละกัน เป็นขายทองอย่างเงี้ย แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของมุกก็อาจจะเป็นคนที่มีเงินหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มุกก็คงไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับหวยวันที่ 1 กับ 16 แต่จะเป็นโพสต์เรื่องของราคาทองคำตลาดโลก อย่างเงี้ย นู่นนี่นี่นั่นอะไรให้แบบให้มันดูเข้ากับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องนึกถึงหน้าลูกค้าเข้าไว้ บางทีก็อย่าเป็นตัวเองขนาดนั้น คือนึกถึงหน้าลูกค้าที่เป็นเพื่อนมนุษย์เราเนี่ยแหละ เขาชอบไม่ชอบอะไร เอามาเล่นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าการเล่นกับกระแสสังคมเนี่ยต้องระวังนะคะ คือบางทีเนี่ยเล่นแรงไปแล้วทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน อันนี้ก็ไม่ดีนะ คือมีหลายเคสที่เหมือนแอดมินน่ะเลยเถิดอย่างเงี้ย เล่นบนความคะนองหรือความสนุก เอาเป็นว่าลองพิจารณาดูค่ะ เหตุการณ์ไหนทำให้บางกลุ่มรู้สึกแย่หรือเปล่า ก็อย่าเล่น เอาเป็นเหตุการณ์ร่วมที่ลักษณะกลางๆที่ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะอินไปกับมัน อันนี้จะดีที่สุดนะคะ โอเค หัวข้อสุดท้ายค่ะ เพิ่มความน่าเชื่อถือจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเห็นบ่อยๆเนาะ มีคนดัง แล้วก็มีโค้ดข้อความเขาแปะอยู่ในภาพนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ มันเกิดจากการที่ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจริงๆต้องการความปลอดภัย ต้องการอะไรบางอย่างให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยยืนยันให้นะคะ ดังนั้นนะคะ การใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือของข้อมูลหรือของสินค้านะคะ ก็จะช่วยเพิ่ม engagement ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ คือคอนเทนต์เนี่ยที่มาจากคนอื่นที่ไม่ใช่แบบตัวเราหรือตัวแบรนด์เองเนี่ย คนดูเขาจะรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าเชื่อถือมากกว่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหัวข้อเนี่ยควรเหมาะสมกันกับกลุ่มเป้าหมายของเพจเรา แล้วก็เล่าเรื่องให้กระชับด้วยนะคะ โค้ดเนี่ยอย่าโค้ดยาวเอาสั้นๆ ขอประโยคทองเห็นแล้วฮุกเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการรีวิวสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือการพูดถึงประสบการณ์หรือสิ่งที่ได้นะคะ เมื่อมีการมาร่วมงานกับเพจเรากับแบรนด์สินค้าและบริการของเราเนี่ยสามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าห้ามยาวเกินไป คนไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆนั่นเอง ก็เมื่อพูดถึงการใช้เขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเพิ่มนะคะ หลายๆคนก็จะนึกไปถึงสิ่งที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์เนาะ อินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะแปลเป็นคำว่าผู้มีอิทธิพลทางความคิดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในยุคสมัยนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจ้างดารา หรือว่าคนที่มีค่าตัวแพงๆเสมอไปผู้มีอิทธิพลทางความคิดหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสามารถเป็นใครก็ได้ ที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่ามีความเขาเรียกว่าใช้เวลามีหน้ามีตาอยู่ในวงการวงการหนึ่งอยู่สักพักนะคะ ซึ่งมุกเห็นว่านะคะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันนะคะกับหัวข้อที่ 10 ก็คือการเพิ่มความน่าเชื่อถือจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตรงนี้เกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตเล่าเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ให้ฟังอีกสักนิดนึงละกันค่ะ คืออินฟลูเอนเซอร์นะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น 3 ระดับนะคะ ก็คือระดับที่แพงค่าตัวแพงมากก็คือเซเลบนะคะ ก็วิธีการแบ่งเกณฑ์ใหญ่ๆก็คือจะดูที่ยอด follow นั่นแหละ ถ้าคนตามเป็นล้านคนอย่างเงี้ยเราเรียกเซเลบแล้วนะคะ ซึ่งเซเลบเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นดาราเสมอไปนะ คือเป็นใครก็ได้บางคนเป็นไฮโซอย่างเงี้ยบางคนทำธุรกิจจนร่ำรวยอย่างเงี้ยอีลอน มัสก์อย่างเงี้ยคือเป็นเซเลบนะคะ ซึ่งพอคน follow เป็นล้านคนแน่นอนเวลาเราไปจ้างให้เขาช่วยพูดถึงเราให้หน่อยแน่นอนค่าตัวก็ต้องเป็นหลักแสนหรือหลักล้านนะคะ ส่วนระดับที่2นะคะระดับกลางๆนะคะ เราก็เรียกกันว่า expert นะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญหรือว่า KOL หรือว่าKey Opinion Leader อย่างเงี้ยผู้ที่แบบมีอิทธิพลทางการตัดสินใจอย่างเงี้ยซึ่งก็มักจะเป็นคนที่แบบเหมือนเชี่ยวชาญอะไรในวงการนั้นๆนะคะ อาจจะเป็นผู้รู้คนให้แรงบันดาลใจเนาะ <laughs> ไลฟ์โค้ชต่างๆ หรือโค้ชนู่นโค้ชนี่ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้ บางคนนะคะรีวิวอุปกรณ์ gadget จน จะรีวิวหูฟังต้องไปมั่นคง gadget อะไรอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็น expert ในวงการนั้นๆไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ติดตามตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่าถือว่าค่าตัวของกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างกลางๆเนาะ กลุ่มที่ 3 อันนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ เขาเรียกว่า Micro Influencer หรือ Nano Influencer นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่า Net Idol คนติดตามเนี่ยอาจจะมีถึงหลักร้อยถึง 1,000 คน มาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าอ้าวคนทั่วไปก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้หรอ ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมนุษย์เราเนี่ยมักจะเชื่อบุคคลที่ 3 ที่ไม่ใช่แบรนด์ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่คนรู้จักอยู่แล้ว บางทีเห็นคนที่ไม่รู้จักโพสต์เนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกว่าเออว่ะอาจจะเป็นเรื่องจริง อาจจะเป็นอะไรที่เราควรใช้อะไรอย่างนี้ ดังนั้นไมโครกับนาโนเนี่ยเป็นอะไรที่มาแรงมากๆนะคะในยุคสมัยนี้ แต่ว่าก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่การรับรู้ในวงกว้างเนี่ยอาจจะน้อยนะคะไหนๆก็ไหนๆขอสรุปเป็นตารางให้ดูแบบง่ายๆเลยแล้วกันค่ะ คือถ้าเราใช้เซเลบแน่นอนนะ ค่าใช้จ่ายแพงมาก แต่การรับรู้สูงมากระดับประเทศเช่นกัน แต่จุดที่น่าสนใจก็คือในส่วนของการตัดสินใจซื้อที่ท้ายตารางเนี่ย ก็คือเห็นแล้วอยากซื้อตามเลยไหม ต่ำนะคะ ต่ำมากนะ เพราะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยเกี่ยวข้องอะไรกันกับเราอะแค่เห็นผ่านตาบ่อย ระดับ 2 คือ KOL หรือ Expert เนี่ย ทุกอย่างกลางๆหมดอันนี้น่าใช้นะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือไมโครหรือนาโนเนี่ย ค่าใช้จ่ายจ้างกลุ่มนี้ ถูกนะคะ บางคนจ้างฟรีเลยถือของให้ฟรี การรับรู้ถือว่าแคบ เพราะว่าคนกลุ่มนี้นะ follower เขาน้อย แต่การตัดสินใจซื้อเนี่ยสูงมาก เพราะว่า เหมือนกับเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ย เจอคนที่ลักษณะหน้าตาคล้ายๆตัวเองมาพูดให้ฟังอ่ะ มันอินกว่านั่นเอง ก็ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อที่สูงกว่านะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าสนใจคอนเซปต์ในการหาผู้เชี่ยวชาญนะคะเซเลบหรือว่า micro nano influencer มาช่วยทำคอนเทนต์ถือสินค้า พูดถึงบริการของเราเนี่ย ก็สามารถหาได้จาก 3 ช่องทาง ก็คือเช่น หาจากกลุ่มใน Facebook นะคะ หรือบางทีเนี่ยติดต่อเข้าไปเองเลย ทักข้อความเข้าไป add ไลน์เข้าไปคุย เจรจาค่าตัวกันไป หรือว่าก็จะมีแพลตฟอร์มหลายตัวก็จะเช่น Review Taigo นะคะ Thoughtful อะไรเงี้ยซึ่งเป็นบริษัทที่เหมือนรับจัดหาคล้ายๆเอเจนซี่ของนางแบบดาราเลย แต่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์โดยตรงก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆละกันในการที่คุณเนี่ยสามารถหาอินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วยตนเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าในส่วนของ 10 วิธีนะคะ การทำคอนเทนต์ให้มัน hook นะคะ ดึงดูดความสนใจและสร้าง engagement บนโซเชียลมีเดียก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ มีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ